สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมทวนสายเสียบครับ วันนี้ผมทวนสายเสียบแล้วก็ล้านสายเจ่าครับ จะพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ในห้วยครับ เป็นห้วยลำนางรองครับพี่น้อง วันนี้จุดประสงค์ของเราก็ เราจะมาล่าปลาค้าวครับ แต่จะมีตัวให้พี่น้องได้ชมไหมอันนั้นเดี๋ยวเราลองไป รุ่นดูอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้ลานสายเจ่าก็อยู่ข้างหลังผมแล้วครับ ครับ
ดีครับ
ลานสายเจ่าครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดที่เราใช้ใส่ในห้วยครับพี่น้องเป็นขอเบอร์17ครับ ขอเบอร์17เรา เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อลูกปลาหมอครับ นี่ครับ ลูกปลาหมอก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากนายเอครับ นายเอแกให้มาลองใส่ดูครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมครับว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมไหมครับ นี่ครับสภาพหมาย ใส่ตามห้วยลงไปนู่นครับ ลานสายเจ่าก็จะใส่ลงไปนู่นครับ เดี๋ยวผมจะวนขึ้นไปด้านนู่นจักนิดหนึ่งแล้วก็จะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งของ ลานสายเจ่าครับตรงข้าม พี่น้องเขาก็ตกปลาอยู่นู่นแหละครับนู่น เข้าไหมครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
ได้เรื่อย
<laughs> ครับ พี่น้องก็ยังตกปลาขาวกันอยู่ตลอดครับช่วงนี้ปลาขาวเข้า ก็จะมีปลาใหญ่มาแจมนิดหน่อยครับ
ๆเขาแล้วนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เขาแล้วเขาแล้วนี่
นะ มาถึงก็โชว์กล้องพอดีเลยครับพี่น้อง
ไม่รู้จะอยู่ไหม อยู่หรือเปล่าไม่รู้ มาลุ้นเอา
<laughs>
เรามาลุ้นกันครับ
ครับ
อยู่หรือเปล่า อยู่ครับ
นั่นนี่น้องเห็นไหมครับมันไกลครับนุ่น ไปครับเดี๋ยวผมพาใส่แล้วอ้อมไปดู พี่น้องจะตกปลาขาวอยู่ฝั่งนู่นครับผม วิธีเกี่ยวเหยื่อลูกปลาหมอครับพี่น้องนี่ครับ ให้เราเกี่ยวย้อนสอนเกล็ดเขาครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับคันแรกครับผม เขาก็จะดิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง เราก็ว่าแต่ใครพี่น้อง
โอ้
เป็นเซียนตูนี่เองครับเซียนตูน้องป่องครับนี่ โอ้
จัดไปสักนิดพอได้เล็ม
คืออยู่ครับ ปลาตะกุก 2-3 ตัวครับแล้วก็ปลาขาว
นี่ อันนี้อีกนิดนึงนี่
นี่ครับเซียนเบ็ดเรา อันนี้ก็ว่าพึ่งมาว่างั้น โอ้ไม่ธรรมดาครับนี่ ก็ถือว่าเข่าอยู่ครับ เข่าเรื่อยๆอยู่ครับผม นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้อง
มาตอนประมาณ3 โมงครับ
3 โมงโอ้
3 โมงใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนิดๆ
2 ชั่วโมงนิดๆก็ 2-3 โลก็ถือว่าพอได้กับข้าวให้ลูกให้เมียครับพี่น้อง
ครับครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับจากลานสายเจ้าไปถึงไหนไม่รู้ครับพี่น้อง นั่นแหละหมายเราก็จะไปตามห้วยไปเรื่อยๆครับผมน้ำก็กำลังลดครับช่วงนี้ จะมีผลงานไหมครับ ว่าจะได้เก็บเบ็ดเปล่ากลับบ้านหนูไม่รู้
รอติดตาม รอติดตามกันต่อไป
<laughs> ติดทุกคันหรือเปล่า ปลาอะไรปลาหมอว่างั้น ใส่เหยื่ออะไรใส่เหยื่อปลาหมอ
ได้อยู่แล้วปลาหมอ
<laughs> ครับตอนนี้ผมกับลานสายเจ้าก็ใส่มาชนฝายบ้านสิงห์เรียบร้อยแล้วครับ เบ็ดก็ไม่หมดพี่น้อง เหลือค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับของลานสายเจ้าของผมก็เหลืออยู่ประมาณ20 คันครับ เดี๋ยวยังไงเรามายามกัน รอบดึก รอบหนึ่งครับแล้วก็ เอาไว้รุ่นตอนเช้าเลยครับ ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาต พ่อแม่พี่น้องไป หาข้าวหาน้ำกินก่อนครับ ไปครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องมากู้เบ็ดแล้วครับ ลานสายเจ้าก็มาแล้วครับผม เมื่อคืนก็ไม่ได้มายามกันครับพี่น้อง เพราะว่า เหนื่อยครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันตอนเช้าเลยครับ ตอนนี้ก็ ฟ้าใกล้จะเปิดแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับผม ลานสายเจ้าก็มาแล้วครับ ดูในมือพี่น้อง ถือขวานเตะเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> ไปครับพี่น้อง เราไปกู้เบ็ดกันครับ อู้พี่น้อง คันแรกก็มี action เลยครับ แต่ว่าเป็นปลาอะไรครับนี่ นี่ครับ ดึงยืบยืบอยู่นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ นู่นนู่นเอาครับ อู้พี่น้องเป็นปลากดครับ ใส่สวยเลยครับผม คันแรกครับ ลงมาก็หมานเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ปลากดใส่สวยครับผม แต่ที่เราตามหาก็คือปลาค้าวครับ แต่ก็เอาคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ นู่นครับพี่น้อง ขันหนามี action ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นครับว่าเป็นปลาอะไรครับ ใช่ข้าวที่เราตามหาไหมครับ โอ้แต่ทำไมดึงที่เบาๆพี่น้อง ไม่น่าใช่ครับผม พี่น้องเป็นปลากดครับ จะรุดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแต้มสองครับพี่น้อง กู้มาได้เยอะแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เห็นไอ้ข้าวสักตัวเลยครับ เดี๋ยวผมปลดแป๊บนึงครับผม นู่นกำลังสายเจ้าครับพี่น้อง ไม่รู้จักมีตัวไหมครับ แต่ว่า มันไม่มีเหยื่อเหลือติดขอเลยครับพี่น้องเนี่ย มัน จะเหลือแต่ขอเปล่าๆแบบเนี้ยครับ จักปลาไหนจะกินเบ็ดครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้มายามครับ นี่ก็จะสุดแล้วครับนู่นฝาย ไปครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกนิดหน่อยครับ วันนี้เราไม่หมานครับพี่น้อง แต่นี่ครับอาจารย์เราครับหมานอยู่ครับผม ดักเบ็ดลาวครับ นี่ครับโอ้ปลาค้าวใส่โลกว่าๆครับพี่น้อง อาจารย์ดาวครับ
ยังขึ้นไม่ได้เลย
กลางคืนไม่ได้มายามครับ เหยื่อไม่มีติดขอเลยมีแต่รุดหมดเลยครับ อาจารย์แกก็หมานอยู่ครับมาเกี่ยวเหยื่ออะไรครับ
ลูกปลด
โอ้ไปหาปลาโรดมาจากไหน
สักรอบนึง รอบใดเอามาเกาะเรื่อยทีละตัว
ครับ
ราวหนึ่งก็ได้ห้าขอห้าตัว
ได้ทุกวัน
เหลือแต่วันมันจะกินแล้วอันนี้ก็ไว้ รอให้มันหิว
<laughs>
มันต้องกินจนได้
ครับ
แต่ไม่มีไอ้กวนมันก็ไม่ตายมันก็ดิ้นคอย
ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของล้านสายเจ้าแล้วครับโอ้ ล้านสายเจ้าได้ปลากดใหญ่ครับพี่น้อง แล้วก็ ปลาเนื้ออ่อนมาตัวหนึ่งครับ พอได้ต้มครับพี่น้องแต่ว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ตอนเช้ามาก็ไม่มี เหยื่อติดขอเบ็ดเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้มายามตอนคืน นี่ครับลานสายเจาะ หันหลังก็นั่นแหละครับ มาสัมปทานแทนนงพญาผึ่งครับ แช่กระแปะครับ
ใช่ครับ
มาแต่เช้าขนาดนี้ไม่มายกกระท่อมอยู่นี่เลยลูกพี่
นี่ถ้าฉันตัดละกินหลา
<laughs>
ฉันมายืนดูดอกกินยกเอายกเอานี่
โอ้ได้หลายกันแล้วนี่
ได้เป็นโลแล้วนะ
เป็นโลแล้วเป็นโลแล้ว
นี่ก็เป็นเซียนรุ่นใหญ่ของ บ้านเราครับพี่น้อง
ไหนนะไอ้ ปลาตะเพียนใหญ่
อ๋อ
ไอ้หน่อยมีใครได้ยัง
เอาขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
เอาไปแล้ว
หลากก็เลย
เดี๋ยวเราไปดูผลงานครับ ไหนยกผลงานให้พี่น้องดูที่มาตั้งแต่ตีไหนนี่น่ะ
มาแต่ที่ห้านี่แหละ
ตีห้าว่ะผมมาแต่ตีห้าทำไมผมเห็นแกไง แสดงว่าแกต้องมาก่อนผมเลยเนี่ย
แกมากินไหมพี่แก
ยินเอง
โอ้ก็มีผลงานอยู่ครับพี่น้องเนาะ
นั่นได้กี่ตัว
แต่ปลาคดตัวเดียว
ฮะ
ปลาคดตัวเดียวที่เป็ดซื้อมาเลย
นั่นน่ะ
ดูอ่ะ
ฮะ
ขนาดฉันแค่จับคันนะเนี่ยแค่ฉันจับคัน
โอ้ เสียแปดดำซิ่งกับหมุนให้อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ
แต่
้
ถ้าฉันกลับก็ละกิน เห็นย้อนฉันมายืนดูได้กิน
นี่นะมึงดูไปเนี่ยสามคันซ้อนนี่นะ
สามพันทอดนี่นะ
เออ
นะพอแต่ฉันจับเย็ดไหนดูอ่ะกินเลยยึกเลยนะ
นี่พี่น้อง ดูว่านั่นน่ะ หมุนเถอะเป็ด
สามคันซ้อนนี่นะ
โอ้แต่พอแต่เขามาเฝ้ากันตีสองตีสามเด้อพี่น้องเอ้ย กินดีไปนี่ สองคันซ้อนเลยครับ ไป
สงสัยจะตัวใหญ่นะคันผูกสีมัน
คันอ่อนคันนั้นน่ะคันสีส พิน คันสีเหยียบฟอง คัน
นี่ครับเสียบเป็ดหมุนขึ้นมาตัวหนึ่งครับผม เฮ้ยลานสายเจ้าติดตะกูก ลานสายเจ้าตัวใหญ่กว่าเสียเป็ดครับ
โอ้ไอเป็ดไปไปไฮลานอยู่
โอ้ โอ้
ไอ้ด้านนู้นมันใส่ไปเลย
ไอเป็ดไปไปไฮลานอยู่
นั่นน่ะพอฉันจะจับเรากินแล้ว
นี่ครับ ปรากฏลานสายเจ้า ตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปต้มใส่หน่อไม้ดองกันเลยครับวันนี้ลำแต่เช้าเลยครับ นี่เอกลักษณ์เขาแหละครับลานสายเจ้า ถ้าจะลานสายเจ้าของเทียมจะไม่มีขวานครับพี่น้องแต่ลานสายเจ้าของแท้นี่ถือขวานแต่ไม่ว่าจะไปไหน ต้องมีขวานครับ คลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าเราจะพาพี่น้องไปทางไหนไปหาอะไรก็ติดตามครับผม คลิปนี้เรา ไปหาต้มปลากดก่อนครับ ลำแต่เช้าเลย ไปครับ สวัสดีครับ
ครับ